วันนี้นะครับจะมาทำการตัดชำต้น Pink Princess นี่นะครับ Pink Princess แล้วก็มีใบด่าง อันนี้เป็นใบที่เกิดขึ้นมาใหม่ ล่าสุดก็มีด่างตัวนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวนี้จะตัดชำ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ คัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์ก็ควรที่จะพ่น แอลกอฮอล์ทำความสะอาดสักหน่อยก่อน ในการฆ่าเชื้อ แล้วก็กระถางที่ใช้วันนี้เราจะใช้กระถาง4นิ้วนะครับ เพราะเป็นเพียงแค่การชำเรียกรากออกมาก่อน แล้วพอรากออกแล้วเราก็จะค่อย ย้ายลงกระถางใหญ่ต่อไป อีกอันหนึ่งก็ได้แก่สแฟกนัมมอสนะครับ หมาดน้ำ แล้วก็ ปูนแดง แล้วก็ถุง ที่จะใช้อบ วันนี้ใช้ถุงขนาด ประมาณ 12 นิ้วคูณ 18 นิ้ว วิธีตัดเราก็จะดู ยอดที่ตัดออกไปก็ควรที่จะมีใบสักประมาณ 3 ใบขึ้นไป 3-4 ใบกำลังดี พอตัดแล้วเราก็เหลือที่ต้นอีกประมาณอย่างน้อย 3-4 ใบก็จะทำให้ อัตราการรอดทั้งยอดทั้งต้น ก็จะปลอดภัยนะครับ งั้นเดี๋ยวจะตัด 4 ใบนี้ออก นะครับ ตัดออกมาแล้วนะครับ 4 ใบแล้วเราก็มี รากอากาศติดมาด้วย เสร็จแล้วก็ทาปูนแดงเข้าไปที่แผล ทาปูนแดงแล้วก็ทิ้งไว้สัก 10-15 นาทีให้ปูนเขาแห้งสักหน่อยก่อน ทาปูนแดงเรียบร้อยนะครับ ก็ทาที่ต้นแม่ด้วย นี่เป็นต้นแม่พันธุ์ของเรา แล้วก็ คอยสัก15 นาที ผ่านไป15 นาทีปูนแดงก็ แห้งนะครับเป็นที่เรียบร้อย นี่ต้นแม่ ต่อมาก็เอาสแฟกนัมมอสมาหุ้มตรงรากอากาศนี้ไว้ สแฟกนัมมอสจะต้อง ไม่เปียกน้ำจนเกินไปนะครับ ให้แค่พอชื้นๆ ก็ใส่ลงไปในกระถาง อาจจะกดตรงขอบๆสักหน่อยให้เขาแน่นๆนะครับ นี่ เมื่อแน่นดีแล้วนะครับ ก็ ความก็จะไม่หลุดออกมาอีก อันนี้เป็นอันใช้ได้ แล้วเราก็ นำใส่ในถุง มัดหนังยางให้แน่นนะครับอย่าให้อากาศ เข้าออกได้ ก็เป็นการควบคุมความชื้น เอาไว้ในถุง เมื่อเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปวางไว้ บริเวณที่ มีแสงแดดรำไร นะครับ รอสักประมาณ 3-4 สัปดาห์ ก็จะมีรากออกมาแล้วเดี๋ยวก็ มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ